นั่งคอย คอยอยู่นั่นนะ ห้ามลุกนะ
เนาะ เนาะ ครับ ครับ
คอยอยู่ค่ะอ่ะ
โอ้
รอบรอบที่ห้า
สี่ลูก
สวยสวย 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 เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนแอค นั่งลงให้เรียบร้อยนั่งลง สวัสดีครับสวย สวยสวยสวย สวยสวย อาบน้ำทิ้งสี่ลูกห้าลูก นั่งลง สวยสวยสวัสดีครับ สวยสวย นั่งลง สวยสวยสวัสดีครับ ประกบให้ดีเลย ประกบดีๆ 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 นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง เออ ไปนอน ไปนอนเลย ไปนอน